คุณเป็นเหมือนผมไหมเวลาเล่น Facebook แล้วแบบเห็นแม่ค้าขายของใช่ไหมแล้วเราก็แบบรู้สึกสนใจอ่ะเออรู้สึกอยากซื้ออ่ะแต่พอไปดูปุ๊บอ้าว ไม่ลงราคานะครับ ผมเคยหงุดหงิดนะแล้วแบบมันจะความลับอะไรมากมายขนาดนั้นอะไรเงี้ยเออทำไมอยากขายของ ต้องให้เราทักไปถามอีกก็ลงราคาไปเลยหรือว่าขายแพงหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือผมอ่ะเคยเป็นคนหนึ่งที่หงุดหงิดนะครับแต่ไม่นานมาเนี้ย ผมเพิ่งมารู้เหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมแม่ค้า Facebook ไม่ลงราคาเวลาขายของนะครับก็คือวันนี้ผมขอ มาแก้ตัวมาออกตัวแทนแทนเหล่าๆแม่ค้า Facebook แล้วกันแล้วก็เหตุผลเนี่ยที่เขาไม่ลงราคาส่วนมากนะ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นอกเหนือจากนี้ผมไม่รู้แต่ว่าส่วนมากแล้วอะเหตุผลหลักๆก็เลยมันจะมีประมาณ สองสาม เรื่อง ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เรื่องที่หนึ่งเลยผมว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเลยก็คือว่าเวลาที่แม่ค้าเนี่ยจะโพสต์ขายของใน Facebook ใช่ปะเวลาเขาโพสต์ไปแล้วเนี่ยพี่มาร์คซักเคอร์เบิร์กอ่ะ เขาไม่ปล่อย ให้ไอ้โพสต์อันนั้นอ่ะให้คุณลูกค้าเห็นหรอก คือเขาต้องการเอาเงินเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกแม่ค้าต้องยิง ad นะครับแล้วการยิง ad เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ยากมากอ่ะที่จะให้คุ้มกับเงินที่ยิง ad ไปแล้วแบบขายของได้จริงๆได้กำไรขึ้นมา มันจะมีคำหนึ่งเขาเรียกว่า ad นางฟ้าก็คือประมาณแบบ ทดสอบยิงไปสักสิบ ad อย่างเงี้ยมันอาจจะมีแค่หนึ่ง ad เท่านั้นน่ะที่ทำกำไรได้จริงๆบาง ad บาง ad บางทีแม่ค้าเขายิงไปเป็นพันหลายพันขายของไม่ได้เลยสักชิ้นก็มีนะครับทีนี้ปัญหาก็คือว่าเมื่อ โพสต์แล้วยิง ad ไปแล้วอ่ะพี่มาร์คซักเคอร์เบิร์กเนี่ยเขาไม่ให้แม่ค้าแก้ไขข้อมูลใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับสมมุติพิมพ์ผิดแค่สระอะสระอุแค่ตัวเดียวยังแก้ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถ้าแม่ค้าเนี่ยเขาโพสต์ราคา เขาโพสต์โปรโมชั่นไปแล้วเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้เลยนะครับนี่คือเป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำไมเขาไม่ลงอ้าวคุณอาจจะคิดว่าอ้าวก็เวลาเปลี่ยนโปรเปลี่ยน ราคาคุณก็โพสต์ใหม่สิ ยิง ad ใหม่คือคือมันอย่างนี้ครับ ad ที่เขาเรียกว่า ad นางฟ้าที่ผมบอกเนี่ย ad ที่มันขายของได้จริงเนี่ยมันจะมีคนเนี่ยมาคลิกไลค์เยอะมีคนแชร์มีคนมาคอมเมนต์ ad พวกนี้อัลกอริทึมมันจะดีแล้วก็คนที่เข้ามาดูอ่ะเขาก็จะรู้สึกว่าเออรู้สึกว่ามันมันดูน่าเชื่อถือมันแบบคนสนใจเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเจอ ad พวกนี้แล้วอ่ะเขาไม่อยากจะเปลี่ยนมาหรอกเขาอยากจะใช้ ad เนี่ยยิงเพื่อขายของไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่า หนึ่งในเหตุผลทำไมเขาถึงไม่ลงราคานะครับเหตุผลที่สองก็คือว่า โพสต์ที่เขาขายของเนี่ยในโพสต์หนึ่งที่เขายิง ad เนี่ยมีข้อจำกัดทาง Facebook หลายอย่างมากเช่น รูปที่ลงอาจจะลงได้จำกัดขนาดรูปลงคลิปลงรูป ข้อความแคปชั่นต่างๆเนี่ยมันมี จำกัด เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ค้าเขาก็อยากให้คุณทักเข้ามานะฮะมันทักไม่ยากพอทักเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาจะได้ส่งข้อมูลเพิ่มเติมที่มันเยอะกว่านั้นให้คุณเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ มันอาจจะแบบคุณอาจจะบอกว่าไปโพสต์ราคาในคอมเมนต์ก็ได้อะไรเงี้ยแต่บางทีคุณลูกค้าเขาไม่ได้เข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถ้าสมมุติว่าคุณอ่ะเออสนใจอ่ะก็ทักแม่ค้าไปเหอะอย่าไปโกรธเขาเลยผมบอกตรงว่าแบบการยิง ad เนี่ยใน Facebook อ่ะโอ้โหมันยากมากมันมีแต่ขาดทุนอ่ะคนที่รวยที่สุดอ่ะคือพี่มาร์คซักเคอร์เบิร์กนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปโกรธแม่ค้ากันเลยนะครับ